เรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพครับผมนนท์ ไพศาลลิ้มเจริญกิจสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกลจังหวัดนนทบุรี เขตแปดนะครับบางบัวทองไทรน้อยนะครับวันนี้ขอร่วมอภิปรายร่างพระราชบัญญัตินะครับการจัดสรรที่ดินซึ่งมีผู้ยื่นเพื่อปลดล็อกปัญหาต่างๆนะครับที่เกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชนมาอย่างยาวนานนะครับคนกลุ่มนี้นะครับคือคนกลุ่มที่ครอบครองที่อยู่อาศัยบนที่ดินจัดสรรประเภทต่างๆทั้งหมู่บ้าน ที่ดินตัดแปลงขายเป็นโครงการต่างๆนะครับคนเหล่านี้ไม่ก็ถูกปฏิเสธการได้รับความช่วยเหลือจากภาครัฐในระดับท้องถิ่น ด้วยเหตุผลที่ว่าเป็นที่ดินเอกชน ผมในฐานะ ผู้แทนราษฎรแบบเขตนะครับจังหวัดนนทบุรีลงพื้นที่ไปพบปะพี่น้องประชาชนทั้งหมดแปดตำบลของอำเภอบางบัวทองและอำเภอไทรน้อยนะครับที่ผมเป็นผู้แทนราษฎร กลับพบกับปัญหาความยากลำบากของประชาชนนะครับและน้ำตาของพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการปฏิเสธการเยียวยาจากภาครัฐ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบำรุงรักษาถนนหนทางนะครับการขยายเขตน้ำประปาหรือ เกิดภาวะวิกฤตอย่างน้ำท่วมในฤดูฝน คนเหล่านี้นะครับถือเป็นประชาชนคนไทย ที่มีบัตรประชาชน มีสิทธิขั้นพื้นฐานเหมือนกันทุกคน แต่ในเมื่อเขาอาศัยอยู่ในที่ที่มันไม่สามารถโอนเป็นที่ดินสาธารณะได้ หรือ สาธารณประโยชน์เท่ากับว่าเขาอาจจะต้องถูกตัดขาดจากประเทศไทย เลยหรือไม่นะครับ ทีนี้เรามาดูปัญหากันนะครับเดี๋ยวขอสไลด์ขึ้นนิดนึงนะครับฝ่ายโสดครับ อันนี้นะครับเป็นภาพนะครับภาพนี้จะอยู่ที่ตำบลขุนศรีนะครับอำเภอไทรน้อย ตรงนี้เขาเรียกว่าที่ดินสวนเกษตรนะครับโครงการลักษณะนี้ มันจะมีเยอะแยะมากมายนะครับในไทรน้อยพื้นที่ ไทรน้อยก็มีบางบัวทองก็มีมีการแบบแบ่งแปลงขายนะครับแล้วก็ทำเป็นโครงการมีถนนมีไฟให้เรียบร้อยเป็นโครงการเมื่อสิบ ยี่สิบปีสามสิบปีที่แล้วแต่แม้ว่าถนนหนทางจะใช้ตัดผ่านนะครับใช้สัญจรในโครงการที่เป็นจนท้ายที่สุดที่ตรงนั้นมันตกเป็นถึงจะตกเป็นที่ภาระจำยอมเรียบร้อยแล้วแต่ก็ไม่สามารถ ที่จะให้ภาครัฐเนี่ยหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมาดำเนินการบรรเทาทุกข์บำรุงสุขได้นะครับเห็นไหมครับว่าถนนเนี่ยพอมันเกิดน้ำท่วม มันก็ต้องถึงขั้นใช้เรือกันนะครับ ด้วยด้วยเนื่องด้วยเหตุผลนี้ก็คือไม่อยาก ถูกยกเป็นที่สาธารณประโยชน์พอฤดูฝนทำให้เห็นภาพทั้งน้ำท่วม ระดับหัวเข่าถึงขั้นพายเรือดังในภาพนะครับทีนี้ไม่พอครับจะขอร้องให้ท้องถิ่นมาช่วยเหลือหรือแม้กระทั่งเรื่องของการสูบระบายน้ำออกจากถนนก็ไม่สามารถทำได้ด้วยเหตุผลเดิมครับไม่ใช่ที่ดินสาธารณประโยชน์จนชาวบ้านต้องลงขันช่วยเหลือเงินช่วยเหลือเอาเงินมาควักทุนตัวเองนะครับเพื่อดูแลตัวเองนะครับ ขอภาพถัดไปครับผม อันนี้เป็นอีกจุดหนึ่งเหมือนกันครับที่อยู่ในตำบลบางกุลัดอำเภอบางบัวทองเห็นไหมครับว่าภาพนี้นะครับเป็นสถานที่รับน้ำ ซึ่งเต็มไปด้วยถนนผุพังท่อแตกนะครับขับรถไปเนี่ยเห็นเป็นน้ำท่วมจริงรถตกไปหลายคันแล้วนะครับประปาก็ไม่มีใช้นะครับเนื่องจากไม่สามารถขยายเขตได้ต้องพ่วงน้ำจากถนนใหญ่คือถนนวัดลาดประดุกไปเกือบครึ่งกิโล ชาวบ้านต้องอยู่กันอย่างยากลำบากทุกอย่างล้วนต้องพึ่งพาตัวเองงบประมาณเงินตัวเองเงินกระเป๋าตัวเอง ด้วยเหตุผลเดิมครับ ไม่ใช่ที่ดินสาธารณประโยชน์ นี่ยังไม่ได้นับกรณีหมู่บ้านที่ถูกทิ้งร้างอย่างนิติบุคคลนะครับเดี๋ยวรอภาพถัดไปนิดนึงนะครับ เห็นไหมครับนี่จะเป็นนิติบุคคลที่มีความล่มสลายไปแล้วแม้กระทั่งไฟทางเพื่อความปลอดภัยของคนในชุมชน ลูกเล็กเด็กแดงที่เลิกเรียนแล้วต้องเดินกลับบ้านเข้ามาในหมู่บ้าน ท้องถิ่นอบต.เทศบาลก็ยังไม่สามารถเข้าไปบรรเทาทุกข์ความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนได้ด้วยการให้เหตุผลว่า ยังไม่ได้ยกเป็นที่สาธารณประโยชน์อีกเช่นเคยครับ เก็บได้เลยนะครับสไลด์นะครับ ตัวอย่างที่ผมยกมานะครับ เป็นเรื่องจริงนะครับยิ่งกว่าละคร มีแต่ความลำบากความทุกข์ยากน้ำตาที่กั้นเอาไว้ของพี่น้องประชาชนชาวไทย ชาวไทรน้อยบางบัวทองผมเข้าใจผู้นำท้องถิ่นนะครับผู้นำอบทต่างๆถึงเหตุผลที่ไม่กล้าจะเอางบหลวง มาดูแลพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบ ที่ที่ไม่ได้อยู่ในที่สาธารณประโยชน์เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะถ้าเขาทำเนี่ยเขาจะต้องโดนสตงเข้ามาตรวจสอบ โดนปปชเล่นงาน แม้เขาจะมีความประสงค์ดีช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่ ไม่ได้ให้รับความเดือดร้อนแบบนี้ใครเขาจะกล้าช่วยเหลือประชาชนครับ ถ้าสิ่งที่เขาทำต้องโดนเรียกเงินคืน บางกรณีถึงขั้นต้องติดคุกติดตารางจากการกระทำดังกล่าว นะครับอันนี้ก็ท้ายที่สุดก็ผมก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทั้งสองท่านนะครับที่ให้ความที่เห็นความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนะครับและได้ทำการยื่นแก้ไขร่างพระราชบัญญัติการจัดสรรที่ดินในสภาผู้แทนราษฎรชุดที่ ยี่สิบหก ฉะนั้นผมจึงขออนุญาตสนับสนุนพระราชบัญญัติจัดสรรที่ดินของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของท่านณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิและท่านนิรทัศน์สำเร็จวานิชไปณที่นี้ด้วยครับขอบพระคุณครับท่านประธาน